สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน คนที่ไม่ชอบการหมุนตัวชอบใช้แต่แขนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนกันนะครับ แต่เราต้องหมุนตัวหน่อยนึงนะครับ เพราะก็มันต้องหมุนตัว ถ้าเกิดว่าไม่หมุนตัวมันก็จะไม่ได้นะครับ โดยอุปกรณ์ของเราก็จะมีถุงมือหนึ่งข้างนะครับ ใช้ถุงมือหนึ่งข้างแหนบเข้าไปนะครับแล้วห้ามทำหล่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อน ถ้าเกิดว่าเราทำผิดมันจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าทำผิดมันจะเป็นยังไงบ้าง ผมจะเสนอตัวข้อ2อย่างให้ดูนะครับ ขั้นที่1เราหนีบจักรแล้ไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่หนีบไปได้อย่างนี้ มันก็จะไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคเรามาตีกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะตีเราต้องย่อเข่าหน่อยนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมขอใส่ไมค์ก่อน ทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าตีผิดมันก็จะเป็นเหมือน ลูกเลข หรือว่า ลูกไหน ลูกไหนไหนเลย นะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยว วันนี้นะเราจะ มาสอนนะ ถ้าเกิดว่าผมทำเสร็จแล้วทุกคนต้องไปทำตามนะ ถุงมือหนีไว้นะ ห้ามทำหล่นนะ ทุกคนครับ ก็คือ ผมก็จะมีสาธิตให้ดูบ้างนะ ครั้งนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะ ถ้าเกิดว่ามันผิดอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงนะ โอเค เนี่ย ถ้าเกิดว่า เราแง้มันนี่ออกมานิดหน่อยใช่ไหม ไปฝั่งนั้น นะ อย่าทำให้มันไปฝั่งนั้นนะท่านผู้ชม หน้าก็ต้องมองลูกตลอดเวลานะเวลาตีไม่ใช่ ตีปุ๊บหันปั๊บ ไม่ใช่ว่าหันหน้าไปพร้อมกับเอีย ไม่ใช่ว่า เราจะตีอย่างนี้นะแบบ อย่างเงี้ย ตีไม่โดนลูก นะหรือไม่ก็เป็นยังไงอ่ะ ตีไม่โดนลูกตีไปฝั่งนู้นตีไปฝั่งนี้ตีไปฝั่งนั้นไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่โด่งอย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ตีให้มันไปฝั่งนู้นฝั่งนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ นะ โอเค ทุกคน ก็คือ เราจัดเป็นสนามใหม่เลยนะ ตรงเนี้ย เราจะจัดเป็นสนามใหม่เลย ตอนนั้นเป็นสนามที่ไม่ใช่สนามนี้ใช่ไหมมันเป็นแบบพื้นอย่างนี้ใช่ไหมไม่มีตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็มีหญ้าแผ่นเดียวด้วยนะโอเคก็ จบแล้วนะครับโอเคถ้าทุกคนก็ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบหมุนตัวอะไรอย่างนี้นะครับก็หมุนหน่อยนึงนะครับก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ